สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพรวิเศษเช่นเคยนะคะ วันนี้พรวิเศษจะมาพูดถึงเรื่องการ ใช้งานสมาร์ทโฟนอย่างไรนะคะ ให้ได้ระยะยาวนะคะ ก็คือการใช้สมาร์ทโฟนนะคะในระยะ3 เดือนถึง 6 เดือน หากมีการแจ้งเตือนให้อัปเดตนะคะ ลูกค้าสามารถทำการเปิด Wi-Fi นะคะ อัปเดตจากเครื่องของลูกค้าเองได้เลยนะคะ การอัปเดตถ้าลูกค้าไม่มั่นใจกลัวแบบข้อมูลหายหรือว่าอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในสมาร์ทโฟน ลูกค้าสามารถมาอัปเดตโปรแกรมฟรีได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าของทางร้าน TU Mobile นะคะ เราจะมีบริการดูแลลูกค้าฟรีค่ะในระยะ 1 ปี ตามประกันศูนย์ที่ให้มานั่นเองนะคะสำหรับการประกันศูนย์ 1 ปีของทางร้านนะคะ จะมีการดูแลลูกค้าหลังการขายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องติดไวรัสนะคะ ลูกค้าอาจจะทำ ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะก็ทางเราก็มีพนักงานพร้อมที่จะดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้ค่ะ ส่วนเรื่องการติดรหัสลืมรหัส Gmail หรือ ติดรหัสใส่รหัสแล้วลืม หรือว่าไปเผลอดาวน์โหลดโปรแกรมที่ติดไวรัสมานะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ เพียงลูกค้านำ Gmail ของทางร้านมาด้วยนะคะ เพราะทางร้านของเราจะมี Gmail หรือรหัสใช้งานของ Google ให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ลูกค้าจึงไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ เพราะทางร้านของเราจะมีการดูแลให้กับลูกค้านะคะ หลังการขายค่ะให้ลูกค้านำ Gmail หรือ Password มาด้วยทุกครั้งนะคะ ทางร้านจะดูแลลูกค้า ทันทีนะคะ จะได้ไม่เกิดความเสียหาย หรือว่าจะได้กลับมาใช้สมาร์ทโฟนของเราได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะสำหรับสาระดีๆ แบบนี้พรวิเศษจะมาทำคลิปต่อไปให้กับลูกค้า เดี๋ยวถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะเผื่อพรวิเศษมีสาระดีๆอะไร ก็จะได้แจ้งเตือนไปที่สมาร์ทโฟนของลูกค้า แล้วก็จะได้รับฟังข่าวสารพร้อมกัน นะคะสำหรับวันนี้พรวิเศษต้องขอลาไปก่อนนะคะ มีสาระอะไรดีๆ ต้องมาทำคลิปให้ลูกค้าของเราอีกเช่นเคยแบบนี้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย